เจ้าของอิหยังอ่ะ
เออเออเออ
น้อยเอ๊ะกะจูบอกหอยเป็นเด้อ แซ่บอยู่แล้วแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ เยี่ยมเออ
แซ่บเด้อเฮ้ย
เออเนี่ย
แซ่บปะครับ เอาอีกไหม บักหอยนี่เขาจะว่าบ่ให้จิ้มเนี่ยจิ้มแล้วมันบ่แซ่บ
จูบจูบเออ
จุบเลยเสยแซ่บพร้อม
เออ คักวะ
แซ่บปะคักเลย
ผมสูตรเมืองร้อยเอ็ดเด้อนี่เด้อใส่ แกงหอยขมใส่ ใบ ขี้เหล็ก
ผมเนี่ย
สูตรเมืองร้อยเอ็ด ฝากด้วยครับเด้อ ไข่ลง น้ำร้อนแล้วเราก็ใส่เลยหอยขม
โอ้ใส่ใจกันมากเลย
แกงหอยขมใส่ ใบขี้เหล็ก สูตรลาวร้อยเอ็ดเด้อเด้อ เฮ็ดจั่งใดข้อยก็บ่เคยกินจักเที่ยข้อยลองเบิ่งอยู่ ตายเป็นตาย
ไม่เข้าแบบ
เออ เฮ็ด เพราะว่ากินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินเออ
หามคนได้มันสิเข้า
ลองเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดร้อยเอ็ดกับหนองบัวนี่คือกันอยู่บ่ มันสิแซ่บบ่ ถ้าแซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเด้อเขาว่า ว่าบ่แซ่บบ่ได้เดี๋ยวเป็นอะไรกินอีก เดี๋ยวถ้าหอยสุกก่อนเอ้าเดี๋ยวนั่นแม่นล่ะ ใส่ใบขี้เหล็กแล้วนะฮะ นี่ มื้อนี้แซ่บแท้ คนเฮ็ดก็ผู้ดี เอ้ยหน้าแม่ครัวเบิ่งดู ปุยลุยแล้ววะ
ปลาใส่ได้บัดนี้
เอ้ย ก็ปุยลุยใส่นาง
ใส่ผงชูรสหลายๆนะแซ่บเนาะ
ว้าย นี่ฮะ แกงหอยขมใส่ใบขี้เหล็ก เดี๋ยวแต่คนสิเอิ้นละสิเอิ้นว่าแกงขี้เหล็กใส่หอยขมก็ได้ รอสักแป๊บน้ำปลาร้าขวดอย่างดีผ่านการพัดผงปรุงรส
เอาใส่อีกหน่อยนึงเนาะ
ตามชอบใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ด้วยน้ำปลาดี
พอนะ
อันนี้เฮ็ดกินในครัวเรือนเด้อ
แต่ว่าแต่แม่ข่อยต้องใส่เกลือเด้พ่อ
บ่ได้ไปเฮ็ดขายเฮ็ดนี่ซื่อเฮ็ดกินในครัวเรือน สไตล์อีสานไกลถิ่นอีสานไกลบ้านอีสานในเมืองกรุง หม้อกับหม้อไฟฟ้าบ่มีหม้อเตาแก๊สเขาดอก ใส่หม้อไฟฟ้าเนี่ยสะดวกดี เสียบปุ๊บติดปั๊บ โอเคชิมหน่อยถ้าถูกใจแล้วก็เอาเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ฝากเลยเด้อไทยร้อยเอ็ด
ได้เลยดีอ่ะ เอาได้เลยเหรอ
นี่ บ่าวหนองบัว ช่อง YouTube บ่าวหนองบัว
บ้าน น้องบัวคนโป
เพจบ่าวหนองบัว เฟซบุ๊กบ่าวหนองบัว
นี่ไปงมมาตะบึงพระลานชัย
นี่ไปงมมาจากบึงพระลานชัยว่าเพิ่นว่า
เอาก็เจ้าของว่าเนาะอีหลีเหรอ
ทำทางออกแรงออกกำลังกาย
ไปเลยปอกหอยเขาเจ้า
ที่ได้ลอยงมบักหอยเขา
แซ่บได้นี่
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็ต้องกินแหม
เอา เป็นจังได
แซ่บเนาะ
เฮ็ดเองชิมเอง
แซ่บเนาะ บ่แซ่บยังไง แซ่บบ่แซ่บก็สิว่าแซ่บตัวของเจ้าของ
มันว่าแซ่บบ่แซ่บก็สิว่าแซ่บตัวเจ้าของเฮ็ดว่าซั่นว่าแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บ แซ่บอีหลีบ่
เป็นจังได เอา
น้อยก็อยู่บ่หอยเป็นเด้อ แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บบ่เยี่ยม
แซ่บเด้อเฮ้ย
เนี่ย
บักฮัก เอาอีกไหม บักหอยนี่เขาเจ้าว่าบ่ให้จิ้มเนี่ยจิ้มแล้วมันบ่แซ่บ
เออ
จุบเลยเสยแซ่บพร้อม
คักบ่
แซ่บบักคักเลย
แกงหอยขมใส่ผักขี้เหล็ก สูตรเมืองร้อยเอ็ด
มันบ่ขมเด้อแซ่บ
ไหน
แซ่บ
มันแซ่บคือส่ายหัววะ
เอาก็มันแซ่บอีหลีเนาะ